บิ๊กซีสวัสดีค่ะ สวัสดีพวกเราชาวบิ๊กซีสาขาแพร่ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่ M8 จะมี เคล็ดง่ายๆนะคะ ในการที่จะนำรูป logo บิ๊กซีนะคะ มาวางไว้ในรูปที่เราต้องการที่จะนำเสนอนะคะ โดยใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ Photo Grid นะคะ เบื้องต้นเราต้องมีโปรแกรมนี้ก่อนนะคะ เข้าไปนะคะใน แอปนี้ได้เลยนะคะ เรามีรูปเรียบร้อยแล้ว มีรูป logo ที่เราจะไปวางไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องเซฟไว้ในเครื่องก่อนนะคะ คลิกค่ะที่ Edit นะคะ แล้วก็เลือกรูปนะคะที่เราต้องการที่จะนำเสนอนะคะ เราจะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะแปดเลือกเป็นรูปนี้นะคะ เราจะเอารูป logo มาใส่นะคะ เลื่อนไปค่ะด้านล่างนะคะ จะมีคำว่าสติกเกอร์นะคะ กดที่สติกเกอร์นะคะ แล้วก็กดไปที่กรรไกรนะคะ เห็นกรรไกรนี้อยู่นะคะ กดค่ะที่กรรไกรนะคะ อันนี้ M8 เคยทำไว้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีอยู่นะคะ ลบออก ลบไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่นะคะสมมติว่าเรายังไม่เคยทำนะคะ คลิกที่บวกนะคะ แล้วก็เลือก logo ที่เราต้องการนะคะ เนื่องจากรูปนี้นะคะ เราต้องการให้มันเป็นรูปวงกลมนะคะ เราก็ต้องเลือกค่ะ Simple ค่ะ Simple นะคะ แล้วก็เลือกรูปทรงกลมนะคะ แล้วก็ขยายรูปได้เลยนะคะ รูปนี้ M8 จะให้พี่ M8 จะให้เป็นมีขนาดที่กระทัดรัดพอดีนะคะ ก็เอาประมาณนี้นะคะ แล้วก็กดค่ะ crop ค่ะ ตอนนี้เราก็จะได้รูป logo ที่ไม่มีพื้นหลังนะคะ สามารถที่จะนำไปวางที่ รูปได้เลยนะคะ วางเรียบร้อยแล้วนะคะ วางเรียบร้อยแล้วโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้รูป ที่สามารถที่จะนำเสนอได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตรงนี้ กดเซฟได้เลยค่ะนะคะ กดดันค่ะ เรียบร้อย ตอนนี้นะคะเราได้รูปนะคะ มาอยู่ในแกลเลอรี่สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ ก็ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะนำเสนอรูปภาพนะคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดง่ายๆนะคะ ในการที่จะนำ logo มาใส่ไว้ในรูปที่เราต้องการ present นะคะ ลองไปใช้ดูนะคะ ของ M8 วันนี้มีฝากแค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ